หลังจากกู้เซิร์ฟเวอร์จากกล้องวงจรปิดที่บ้านกำนันก็ได้พบว่ามีการใช้ปืนตำรวจยิงตำรวจหลังจากที่
ช่างมาทำไฟค่ะ จะใส่ไฟกำแพงอีกสี่จุด แล้วก็แก้ มาไฟกิ่งเสร็จแล้วนี่ เพียงแต่ปรับเวลาให้ให้ปิดเช้าหน่อย รู้สึกว่าจะสายไป น้องๆเขาขยัน ทำงานเก่ง ทำงานได้ทุกอย่าง ช่วงก่อนเดือนที่ผ่านมานี่ เรียกช้าหน่อย <laughs> มีแฟน <laughs> เห่อแฟนใหม่ ตอนนี้ค่อยชั่วละ <laughs> เอาวันเสาร์อาทิตย์ เอาอาทิตย์แฟนเข้าไปโบสถ์